อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับกับกีตาร์ Yamaha Vintage นะครับอายุประมาณ 30 กว่าปี FG Series เข้ามาแก้ในเรื่องของงาน fret ครับ ชิ้นเงินเงินนี่คือ fret นะครับ fret แล้วก็ตัวนี้คือ fingerboard ตัว fret เนี่ยเกิดความเสียหาย เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน fret เป็นบางช่วง เปลี่ยนสายแล้วก็ทำการ set up action ให้ครับ action ยังสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองดู action ก่อนการทำงานนะครับ เครื่องมือที่ใช้วัดเป็น SteelMax เมกานะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ .15 ชุดสายล่างนะครับ .130 ลักษณะเขาเฉพาะมากนะครับกีตาร์แบบนี้ต้องเข้าใจเขาเหมือนกัน ถ้าเข้าใจแก้ถูกกีตาร์จะเล่นสบายเลยครับ action ที่เราจะทำเนี่ยคุมไว้ชุดบนประมาณ 0.09 นะครับ ชุดล่าง 0.0